พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนสามครอบครัวและมอบถุงยังชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอปายจำนวนห้าร้อยถุง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงเรียนบ้านเมืองแปง ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี เป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือ แก่ครอบครัวนายล่าถามูล ราษฎรตำบลเวียงเหนือ ครอบครัวนางสาวยานการป่าเมืองมูล ราษฎรตำบลแม่นาเติง อำเภอปายและครอบครัวนางสาวพิกุลทองก้องนาที
และมอบทุนสนับสนุนการดำรงชีพ
ราษฎรตำบลนาปูป้อม อำเภอปางมะผ้า
และสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวนางสาวพิกุลทอง
ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือ
ก้องนาที
ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพ ทุนการศึกษาต่อเนื่อง ทุนสนับสนุนการดำรงชีพ และสิ่งของพระราชทาน ต่อจากนั้น องคมนตรี ผู้แทนสำนักราชเลขาธิการ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทาน จำนวน ห้าร้อย ถุง แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ มาให้การรักษาพยาบาล และบริการด้านทันตกรรม แก่ราษฎร รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ เช่นผู้ตรวจการแผ่นดิน
ขณะนี้นะคะ
สำนักงานอัยการสูงสุดได้มาร่วมให้บริการด้านกฎหมาย
ประชาชน ชาวอำเภอปายนะคะก็ ได้รับมอบถุงพระราชทานนะคะ
และให้ความรู้แก่ประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย
ซึ่ง ก็มี
ในการพระราชทานความช่วยเหลือในครั้งนี้
ผู้สมัครที่ได้กล่าวรายงานไปนั้นเป็นตัวแทนนะคะในการมอบถุงพระราชทาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
ซึ่ง
ให้สำนักราชเลขาธิการ
พี่น้องชาวอำเภอปายตอนนี้ก็กำลังเข้าแถว
ดำเนินการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชน
รับถุงพระราชทานอยู่
เนื่องจากการเสด็จไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆในปัจจุบันไม่สามารถทำได้เหมือนในอดีต โครงการนี้จะทำให้ราษฎรได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ยังทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรทั่วประเทศ ทำให้ความรู้สึกห่างเหินระหว่างราษฎรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ลดน้อย จึงจัดให้มีโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ โดยพิจารณาจากฎีกาที่ราษฎรทูลเกล้าถวาย ทั้งนี้การนำพระมหากรุณาธิคุณไปมอบแก่หน่วยราชการ และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยนั้น จะมีการตรวจเยี่ยม และติดตามผลการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ และให้ราษฎรในพื้นที่ได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อราษฎรมาเป็นเวลานาน
ค่ะขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปายนะคะก็ได้เข้าแถวนะคะมารับ